ก๋วยเตี๋ยวเรือมาไม่ได้อย่างเงี้ย
มาค่ะ
ยังมาอีกเหรอน้ำไม่มีพี่เหรอ
ในคลองยังวิ่งได้
อ๋อ วันนี้อันเบลอเลยถูก
เมื่อวานมันขึ้นเป็นแพเลยที่ขุด อันนี้มันเหมือนกับปลูกเราเราปลูกรอบสองอ่ะมันจะน้อย
วิอันนี้หัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่มากเลย
หัวใหญ่มาก
ไม่แข็งแรงก็ไม่ได้ไม่มี
ใช่
คนทำ
ใช่ดีแล้วเราจะได้ไม่เหงา ไม่เบื่อด้วย มีชีวิตอยู่กับพืชผักผลไม้ของเรา
ไอ้น้องชายบอกเนี่ยมันก็ปลูกมะละกอมะละกอมันก็ปลูกไปบ้าง
โอ้อันนี้ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มาก
แต่ไม่รู้เขาเขาขายกันข้างนอกเท่าไหร่อ่ะแต่หนูขายแค่ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเนี่ยก็เลยบอกว่ารอบแรกไม่พอ
ขายเอากุศล
ขายเอา
โอ้ยนั่งนานหน้ามืด โอ้พาลูกหัวมันลุ่มเลย
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะขุดกันง่ายๆนะ
มันมันต้องดินดินปนทราย
เออ ทีแรกหัวมันลุ่มเลย ไม่ได้กินง่ายๆนะดูดิดินมันแน่น
ที่มันสำปะหลังกอไหนที่ยังไม่ได้ขุด
กอนั้นไง
กอที่สองเลย
กับกอนี้
อันใหญ่น่าเหรอ
กูเล็กพี่ชีเจอ
กอแรกกับกอสุดท้ายเลยอ่ะ
เจออะไร หัวใหญ่เลยเหรอ
โอ้โหแบบ
ไหน
งานได้งานดึงอยู่นะ
สนุกป้าทีนึกมาทำไมป้าทีว่าได้มาทำไมเนี่ยฉันมางัดมันเนี่ย
ลูกนี้แบบได้ยินเสียงหมาเห่าไม่ออก
แอบเลยหัวนี้หัวใหญ่จริง อุ้ย
ต้องมีไอ้นี่นะแม่
ตลดีอ่ะสนุกดีอ่ะ
ต้องมีเหล็กเหล็กไอ้ที่ว่ามัน
เออก็ยังบอกว่า
น้อยๆหน่อยอ่ะ
อย่าให้คุณติก็ทำเสียมมาให้
เออเสียมเออต้องมีเสียมนั่นแหละ
มันไม่มี
ก็ว่าดิ
ห้องดูที่รู้ป้าทีเขางัดมันนี่ทำอะไรมาใช้วิธีงัดง่ายๆป้าทีกันหน่อย
เออต้องมีเสียมเสียมที่มันเป็นเหล็กแล้วตีแบนๆหน่อย
เออมันลึกเนี่ยดูดิ
ลึก
อันนี้หัวใหญ่มากเลย
หัวใหญ่หัวใหญ่
หัวนี้ครึ่งโลแล้วดูอะ
แรงก็ไม่ได้นะไม่ดูนะเดี๋ยวมันหัก
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันไม่สวย
ใช่
ไหนพี่เห็นมีพั่วไม่ใช่เหรอ
เออไหนป้าทีให้ให้คุณ
ขอยืมน้องชายเขามา
ตี
ไม่ใช่อันเล็กๆเมื่อกี้
เอออยู่ไหนไม่รู้
เหวี่ยงไว้แถวไหนไม่รู้
นี่แหละให้คุณติช่วย นู่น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  เล็กถ้าหัวเข่าดีๆเอาแล้ว
มีอีกโอ้โห
เนี่ย
นะคะเอานี้ไป ต้องทิ้งยามแล้ว
ทิ้งยาม
แม่หนูลงเองแล้ว
สนุก
สนุกแล้ว
นั่นนั่นนั่นมี
เล็กถ้าหัวเข่าดีเล็กทำแล้วหัวเข่าเล็กย่อไม่ได้เลย
อดไม่ไหว
หัวเข่าเสื่อมแล้วมันโอ้โหเมื่อเช้านั่งฟังพระนะ สุดทรมานเจ็บปวด แต่ก็ต้องทนเพราะมันอยู่ในโบสถ์
นั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้
ไม่มีเก้าอี้
มันเป็นก้อนหินด้วยนะติ
อืม
มันจะเจอก้อนหิน
ต้องใส่ทรายค่ะนะ
อืม
ใส่ทรายหน่อย
อันนี้ดินจากที่ขุดรั้วทำรั้วค่ะ
อืม มาเป็นประโยชน์ได้หมดเลยดูสิ
ว่าที่ขายได้หลายร้อย เออทำเป็นเล่นดีกับมันทำมาหลังทำมาหลังเลยกลายเป็นแบบโอ้โห
ไหนไหนไหนดู
นี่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 
พอนัตินะเนี่ย
ครึ่งโลไหมแม่ไหนดูดิ
ของลุงซีเขาก็มีหัวแล้ว
สี่ขีดยอน
สี่ขีดเออ
ไหนอะหัว
นั่นแหละ
อู้อยู่ลึก อันนี้อยู่ลึก ยิ่งดินดียิ่งอยู่ลึก
ถ้ามันไม่เจอก้อนหินมันจะลง
เนี่ยแม่พอเฒ่าวันนี้เดี๋ยวพอมันก็ออกลูก
ใช่ใช่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยวันนั้นก็ออกลูก
วันนั้นเจอโอ๊ย แล้วติขุดไปเดี๋ยวหา
ติขุด